ช่วงนี้ยังไม่มีการแข่งขัน badminton เวิลด์ทัวร์รายการต่างๆนะครับ จะมีอีกทีก็ปลายเดือนกุมภาเลยที่รายการเยอรมันโอเพ่นแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน ประเภททีมของแต่ละทวีปนะครับ ก็จะเรียกว่า mixed team อย่างของเอเชียก็แบดมินตันเอเชีย Mixed Team Championship 2025 ครับจัดขึ้นที่ประเทศจีน ก็จะเริ่มแข่งขันวันที่ 11 ช่วงนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าอยากรู้ไหมว่าใครเป็นมือวางอันดับ 1 2 3 ของ badminton แต่ละประเภทของประเทศไทยนะครับผม เพื่อรอกระแส การแข่งขัน badminton ที่ทัวร์ยุโรปนะแน่นอนรายการใหญ่สุดก็ ออลอิงแลนด์นะครับก็มาดูว่าตอนนี้ badminton ไทยใครครองอันดับ 1 2 3 เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ในประเภทชายเดี่ยวนะประเภทแรกก็แน่นอนวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับ ก็เป็นมือหนึ่งของไทยนะครับ เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก 2024 เจ้าของแชมป์โลกครั้งล่าสุดคือ 2023 แล้วก็มันหมาดก็เป็นแชมป์รายการอินโดนีเซียมาสเตอร์นะครับ ตอนนี้น้องวิวอยู่อันดับโลกอยู่อันดับที่ 5 นะครับ อันดับ 1 ก็จะเป็นฉียูฉีจากจีน อันดับ 2 ก็จะเป็น แอนโทเซนเดนมาร์ก อันดับ 3 ก็คริสตี้นะครับ อันดับ 4 ก็พี่วิกเตอร์ แล้วก็อันดับ 5 เป็นวิวนะครับ ก็ วิวตัวนี้กำลังฟอร์มดีมากๆ ก็ ในปีนี้เป้าหมายของวิวก็จะอยู่ที่ออลอิงแลนด์ก็กับชิงแชมป์โลกเนาะก็เราดูว่าผลงานปีนี้วิวจะเป็นยังไง อันดับที่ 2 ของไทยตอนนี้ก็คือเป็นน้อง กันกันตพลหวังเจริญนะครับ อยู่ที่อันดับที่ 40 ของโลกนะครับ โดยน้องกันอันดับโลกที่ดีที่สุดของน้องกันที่ทำได้คืออันดับที่ 12 ของโลกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 41 ก็รอให้น้องกันฟอร์มกลับมา สุดยอดอีกครั้งนะครับ ก็รอเชียร์อยู่ ส่วนอันดับ 3 เป็นดาวรุ่งนะครับ น้องอีคิวอายุเพียง 20 ปีนะครับ อยู่มือวางอันดับที่ 52 ของโลก แล้วก็ เป็นมือวางอันดับ 3 ของไทย น้อง EQ ก็ เป็นชายเดี่ยว ที่เป็นคู่แฝดกับโอโมที่ซึ่งเล่นประเภทคู่นะ EQ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งของไทยที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับ ว่าจะขึ้นมา เป็นเบอร์ต้นๆของโลกได้หรือเปล่า ก็รอเชียร์น้อง EQ อยู่เหมือนกัน ประเภทที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยวก็ถือว่าเป็น badminton ไทยที่ทำผลงานได้ดีในประเภทนี้โดยตลอด แล้วก็ เป็นติดท็อปโลก 1 ใน 20 ถึง 4 คนนะตอนนี้นะครับ โดยที่มือหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้เป็นน้องหมิวพรปวีณ์นะครับ ช่อชูวงศ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่มือวางอันดับที่ 6 ของโลก ก็ถือว่าเป็น world ranking ที่ดีที่สุดของน้องหมิวที่ตอนนี้ที่ทำได้ หลังจากที่น้องหมิวคว้าแชมป์รายการ badminton ระดับ 300 Thailand Master ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้น้องหมิวขึ้นมาเป็นอันดับดีที่สุดของน้องหมิวที่ทำได้ก็ยินดีกับน้องหมิวนะครับ เป็นอันดับโลกที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นมือหนึ่งของไทยก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีจริง ๆ ส่วนอันดับที่ 2 ของไทยตอนนี้คือน้องเมย์ซ้ายสุพนิดาเกตทองนะครับ น้องเมย์ซ้ายคนนี้ก็ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นปีทองของน้องเมย์เนาะเพราะว่าขึ้นเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ได้แชมป์ รายการ Thailand Open รายการระดับ 500 นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอีกครั้งหนึ่งก็คือได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกปารีส 2024 ด้วยก็ถึงแม้ว่าจะ ไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญมาได้ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่ได้เข้าร่วมโอลิมปิกก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับน้องเมย์ที่ทำได้ในปี 2024 ส่วนคนที่ 3 ของไทยนะครับ ตอนนี้คือน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับ ก็ตำนาน badminton ไทยอีกคนหนึ่งก็เป็นแชมป์โลกหญิงเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย แล้วก็อายุน้อยที่สุดอายุ 18 ปี แล้วก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ติด World Ranking อันดับ1ใน 10 ก็ยาวนานมากๆ 1 คน ถือว่าที่สุดของโลกแล้วกัน แล้วก็น้องเมย์ปีนี้ก็ฟอร์มดีมากๆนะ เพราะว่ากลับมาจากอันดับที่ 17 ของโลกตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่ 10 ละ ก็ถือว่าสุดยอด เพราะว่าในปีนี้เองน้องเมย์ทำผลงานดีมากๆ โดยเฉพาะในรายการ อินโดนีเซียมาสเตอร์นะครับ คว้าแชมป์ไปได้ ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆ แล้วหวังว่าน้องเมย์จะกลับมา ติด top 8 อีกครั้งนะครับ ส่วนประเภทชายคู่นะครับ ตอนนี้ เอ็มกับสกายยังเป็น อันดับโลกที่ดีที่สุดของไทยอยู่อันดับที่ 22 แต่ต้องบอกว่าเอ็มกับสกายตอนนี้แยกคู่กันละ คู่นี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ แต่ก็อันดับโลกก็ยังปีที่แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเนาะ เพราะว่าได้ไปแข่งโอลิมปิกก็ทำให้อันดับโลกยังดีที่สุดของไทยอยู่นะครับ ส่วนอันดับที่ 2 ของประเภทชายคู่นะครับ เป็นดาวรุ่งนะครับ น้องพีกับน้อง โอโม่นะครับ ตอนนี้น้องพีกับน้องโอโม่อยู่ที่อันดับที่ 32 จริงๆก็ปีที่แล้วทำผลงานได้ดีมากๆนะ เพราะว่าต้นปีที่แล้วได้เข้าชิงรายการ Thailand Master นะครับแล้วก็ได้ แชมป์อีกรายการหนึ่งรายการ US Open ก็ถือว่าทำผลงานดีมากๆ ปีนี้ถึงแม้ว่าอาจจะ drop ลงมานิดนึงเนาะไม่ได้เข้าชิงในรายการ Thailand Master ทำให้อันดับโลกหล่นลงมานิดนึงนะครับ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็อายุยังน้อยก็เชียร์กันต่อได้ ส่วนที่ 3 ของไทยณปัจจุบันเป็น บาสเดชาพลกับน้อง สกายกิตินุพงศ์นะครับ คือคู่นี้เป็นการจับคู่ใหม่หลังจากโอลิมปิกปีที่แล้วนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีนะ ตอนนี้อยู่อันดับโลกที่ 43 เพิ่งแข่งมาประมาณ 6-7 รายการประมาณนี้ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วเหมือนกันก็ทำผลงานได้ดีนะ เพราะว่าได้เข้า semi-final ถึง 2 รายการก็ถือว่าทำผลงานดีมากๆ ส่วนอันดับที่ 3 ของไทยตอนนี้ก็คือเป็นบาสเดชาพลกับสกายกิตินุพงศ์ที่เพิ่งจับคู่ใหม่หลังโอลิมปิกนะครับ แข่งด้วยกันไม่กี่รายการเองครับ ประมาณ สัก 6-7 รายการ แต่ก็สามารถเข้า semi-final ได้ถึง 3 รายการนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดขึ้นมาเร็วมากๆ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 43 ของโลกเนาะก็ ถือว่าเป็นคู่ที่จะเป็นความหวังแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของไทยต่อไปแน่นอนคู่นี้ ประเภทหญิงคู่นะครับ ตอนนี้เป็นน้องสมแจมปไทยมาศกับน้อง เกณฑ์ลักษิกานะครับ ที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็เป็นมือวางอันดับที่12 ของโลกนะก็ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดของน้องสองคนนี้นะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ได้เข้าชิงรายการ Thailand Master 2025 ที่ผ่านมามันมาก็ทำให้คะแนนอันดับโลกพรวดไปถึง 5 อันดับเนาะถือว่าเป็นมือหนึ่งของไทยตอนนี้ ส่วนพี่น้องเอี่ยมสะอาดนะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วนะครับ ได้แชมป์รายการ Thailand Master นะครับ ปีนี้ ทำได้ดีแค่รอบ semi-final ก็ทำให้แค่อันดับตกลงมาถึง 4 อันดับ ก็กลายเป็นมือ 2 ของไทยนะครับ ส่วนอันดับที่ 3 ของไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 37 ของโลกนะครับน้องออนนิชากับน้องสุกิตานะครับ ก็รอดูว่าในก็ได้แข่งขันรายการใหญ่ๆมาแล้วนะครับ ก็รอดูว่าจะทำผลงาน ขึ้นมาช่วยพี่ๆได้หรือเปล่า ก็รอลุ้นกันต่อไปสำหรับประเภทหญิงคู่นะครับ ประเภทคู่ผสมนะครับ จริงๆ ประเภทคู่ผสมถือว่าเป็นประเภทที่ไทยทำผลงานได้ดีเนาะเพราะว่าไทยเรามีแชมป์โลกจาก 3 ประเภทนะใน badminton ก็คือน้องเมย์รัชนก แชมป์ โลกหญิงเดี่ยววิวกุลวุฒิวิทิตศานต์แชมป์โลกชายเดี่ยวแล้วก็มี คู่ผสมที่เราเคยได้แชมป์โลกจากบาสกับปอปอนะครับ แต่ณปัจจุบัน World Ranking ที่ดีที่สุดของไทยอยู่ที่อันดับที่ 14 นะครับ ก็คือบาสเดชาพลกับน้องสุพิศรานะครับน้องเฟรม ซึ่งอยู่อันดับที่ 14 ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มาแรงมากๆ เพราะว่าคู่นี้นะครับ แข่งขันมา 9 รายการนะครับ หลังจากโอลิมปิก 2024 จับคู่กัน ก็ได้แชมป์ไปจนถึงได้แชมป์ไป 4 รายการแล้วนะครับ ถือว่า มาแรงมากๆสำหรับคู่นี้ก็สุดยอดแล้วก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องก็อันดับโลกขึ้นมาเร็วมากๆนะครับ จับคู่กันมานะครับ ก็ได้แชมป์มา 4 รายการ รายการที่ใหญ่ที่สุดคือรายการ มาเลเซียโอเพน2025 ก็คือรายการระดับ 1,000 ถือว่าเป็น World Tour ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ รองจากแค่ แชมป์โลกกับโอลิมปิกแค่นั้นเอง ก็ถือว่าใหญ่สุดมากๆ ก็ถือว่าคู่นี้มาแรงมากๆนะ เป้าหมายต่อไปที่อยากเห็นคือรายการ World Tour ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เก่าแก่ที่สุดคือ All England เนาะอยากเห็นว่าบาสกับเฟรมจะทำได้ดีขนาดไหนรอเชียร์ ส่วนคู่ที่ 2 ตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือเป็นบาสกับปอป้อนะ แต่ว่าคู่นี้ไม่ได้จับคู่กันแล้วไม่ได้เล่นแล้วก็ถือว่า คะแนนก็ยังอยู่ในอันดับที่ 18 อยู่นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผลงานดีจริง ๆ ได้แชมป์ Thailand Masters แชมป์ อินเดียโอเพนนะแล้วก็ได้แข่งโอลิมปิกก็ถือว่าปีที่แล้วผลงานดีจริงๆทำให้คะแนนยังไม่ตกนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ของไทยตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 22 ของโลกนะครับ เป็นคู่ เติ้ลกับคู่น้องเจนนะครับ คู่นี้ก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ คือได้เข้ารอบลึกๆ พอสมควรแล้วก็ทำผลงานอยู่ในอันดับโลกได้แข่งรายการใหญ่ๆตลอดนะครับ ก็รอลุ้นว่า ปีนี้ฟอร์มเติ้ลกับเจนจะทำได้ดีขนาดไหนจะสามารถติด1ใน 20 ได้หรือเปล่า ก็รอเชียร์กันต่อไป ช่วงนี้แฟนแบดอาจจะต้องรอหน่อยสำหรับการแข่งขันและการ World Tour เนาะเพราะว่า ยังไม่มีการแข่งขันเนาะแต่ว่าก็ยังมีชิงแชมป์ประเภททีมผสมนะครับ ที่ ไทยก็ส่งบาสไปนะส่งน้องหมิวพรปวีณ์ส่งน้องพิมบุษยนันท์ไปแข่งขันนะครับที่จริงๆ คือไปหลายคนแต่ว่าที่เป็นตัวท็อปของไทยก็มีประมาณนี้ที่ไปแข่งขัน ก็จะจัดขึ้นที่ประเทศจีน แต่ว่าน่ากลัวตรงที่ ทีมหญิงจีนนะครับเฉินยู่เฟย ก็คงมา warm up ในรายการนี้เพราะว่าปกติเขาไม่แข่งขันรายการนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามาปีนี้คือเขามาแข่งก็ คาดว่าคงมา warm up นะ ก็ถือว่ารอติดตามว่าใครจะเป็นแชมป์ประเภท mix team ของเอเชียนะครับ ก็น่าจะสนุกเหมือนกันติดตามเชียร์ได้ ทางเพจ badminton เอเชียแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวถ้าไทยเข้ารอบยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกที ฝากกด Follow ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดต badminton ให้ฟัง